พวกเขาใช้เวลา สิบเก้า ชั่วโมงตั้งแต่เริ่มต้นสร้างโลก จนสามารถสร้างฐาน beacon เป็น Netherite แบบ full ได้ ซึ่งพวกเขาเล่นกันแบบไม่พัก speedrun จัดเลย ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำให้พวกคุณดูเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูของผมกันบ้างดีกว่า ไปครับ อุ้ยอันที่สองร้อยปึ๊บสองร้อยเจออีกสองอันอ๋อครบแล้วครบแล้ว
สวยพี่สวย
พอดีเกินมาอันหนึ่งว่ะเอาไปให้คนอื่นดีกว่า ไหนดูซิอุ้ยเขาทำอะไรอยู่นี่น้องบ่าวโอ้ พอดีพี่มีเยอะว่ะน้องเอาไปให้มาทีนี้เราก็มาเผาแล้วก็ต้องเฝ้าไว้ด้วยเดี๋ยวมีคนมาขโมยอย่าขโมยเราเอาล่ะเราก็ใส่ไว้บนนี้ใช่ไหมปึ๊บนี่เตาเผาเขาเราเท่ <laughs> ใช้ชั่วโมงหนึ่งเฮ้ยมันก็มีเตาเผาเตาอะไรนี่ไงแป๊บเดียวก็ได้สิบหกแล้วแป๊บเดียวก็ได้สิบหกแล้วเห็นปะ
เร็วๆ ผมให้ยี่สิบนาทีพอพี่สิบยี่สิบไม่
สิบนาทีเหรอนานเกินนานเกินพี่ให้พี่ให้สิบนาทีพอใช่มันมีเตาที่เผาไวๆอยู่ฮะแต่ไม่เป็นไรเผานี้ก็ได้อูแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วดูดิเจ๋งเจ๋งทำไมไม่ทำให้มันใหญ่กว่านี้วะเนาะว่าไหมทำให้มันใหญ่กว่านี้ดีกว่าเตาเผาเนี่ยเตาเผายักษ์ไปเลยใส่ปุ๊บเสร็จเลยอะ
ประมาณ เลยพี่งั้นไปจัดการเลยโต
นี่ไม่ใช่ของพี่อะดิแล้วนี่เขาทำอะไรเนี่ยฟาร์มปั๊มใหญ่หรือเปล่าเนี่ยนี่ได้สี่สิบอันแล้วดูดิโอ้โหแป๊บเดียวสี่สิบอันแล้วดู
อุ้ยเร็วจัดเร็วจัด
นี่ขนาดไม่ใช่ไม่ได้ใช้เตาเผาเร็วนะอยากเล่นเซิร์ฟพี่ไม่ได้เปิดให้เข้าครับเพราะว่าเซิร์ฟมันจะหมดอายุแล้วเข้ามาก็สร้างบ้านได้ไม่น่าจะเสร็จหมดอายุก่อนอันนี้อะไรเนี่ยใครทำอะไรตรงบ้านผมเนี่ยเฮ้ยเราจะขึ้นยังไงอะเชี่ยโคตรชั่วใครก็ตามที่มันทำตรงนี้มันโคตรชั่วเลยคนดูโอ้โหแต่มันต่อแต่มันวางบล็อกไอ้นี่ไว้ให้ด้วยไม่ยอมให้เราวางบล็อกด้วย genius อ้าวอยู่นี่ก็มีนี่วะมัน genius คนดูเอาละใครก็ตามที่มันทำแบบนี้กับผมช่างโหดร้ายกับผมจริงๆ เฮ้ยผมว่ากลับไปได้หกสิบสี่สองชุดเชื่อผมไหมหกสิบสี่สองชุดเชื่อผม
เชื่อพี่เชื่อเชื่อ
เผาโคตรเร็วอะแต่มันมาต่ออะไรเนี่ยใส่ plugin ไกเซอร์ให้มือถือเล่นแค่นี้แหละฮะเฮ้ยไม่หายไม่หายจะต้องได้มาเท่าไหร่นะสามร้อยยี่สิบสี่อันนะโดนพ่นไป โอ้ยไม่ถึงสองชุดว่ะแต่ก็เกือบใกล้ๆเคียงอยู่เฮ้ยครบแล้วครบแล้ว อุ้ยมันมันมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเตาเองเฮ้ยหกสิบสี่แล้วดูดิโอ้โห โอ้ยดูดิดูมันมาดิมันก็มาทีละแปดแล้วเนาะเพราะมันมีแค่แปดเตาแล้วข้างหลังอะไรข้างหลังที่เติมเชื้อเพลิง <laughs> มีที่เติมเชื้อเพลิงด้วยยอดมากยอดมากถูกใจแล้วก็เบคอนเอาเบคอนมานี่เบคอนเราฟาร์มไว้จาก part ก่อน <laughs> นี่อะไรมีใครเออไม่ใช่เตาเผาพี่ฮะพี่ไม่ได้ทำฮะ เออทำเองไม่เป็นหรอกมันจะยากตรงไหนวะเนี่ย มันเอาไว้โชว์ไว้โชว์เดี๋ยวรอเลยทั้ง Java ทั้ง Bedrock เลยฮะ <laughs> เออเอาไว้เอาไว้โชว์ไว้โชว์ หาเบคอนอย่างแรกเลยคุณต้องไปนรกครับไปนรกเสร็จแล้วก็ไปตี Wither Skeleton ครับไอตัวดำๆครับผมแล้วพอคุณพอคุณตีตีตีมันเสร็จปั๊บคุณผู้ชมก็เอาหัวครับตีให้มัน drop สามหัวครับตี Wither Skeleton ให้ drop สามหัวจากนั้นคุณก็เอา Wither Skele หัว Wither Skeleton อ่ะไปสร้างไปสร้างเป็นบอส skele บอส Wither ฮะแล้วจากนั้นคุณก็ฆ่ามันให้ตายฮะพอคุณฆ่ามันตายแล้วก็คุณก็เอาดาวดาวที่ drop อ่ะเออ Nether Star เฮ้ยมันเรียกอะไรนะ Nether Star ละมั้งครับที่ drop เอามาทำเป็น beacon ฮะเฮ้ยได้สามชุดแล้วดูดิ
เร็วจัดพี่
ยอดมันต้องมีทั้งหมดห้าชุดอุ้ยทับมาเกินทับมาเกินมันมันไม่ได้อะไรเลยครับมันแค่เท่อันหนึ่งนะวงจรเตาเผามันก็ไม่ยากหรอกก็แค่ทำให้รถไฟเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาบน hopper ฮะแล้วพอรถไฟวิ่งไปปุ๊บมันก็จะเก็บของเก็บของเก็บเก็บของอ่า hopper ก็จะส่งของเข้าเตาเผาเตาเผาพอเผาเสร็จปุ๊บก็จะเผาก็จะส่งของลงมาที่ hopper ข้างล่างแค่นี้เองเตาเผาทั่วไปแหละก็แค่มีรถไฟวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวพาไปดู dungeon ฮะไม่มีฮะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบสี่เหลือเหลือยี่สิบสี่อันอีกยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เอ้ยตรงนี้ไม่มีนี่ว่าตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีนี่ไงยี่สิบสี่ตรงนี้หนึ่งสองตรงนี้ไม่มีหนึ่งสองสามไม่มีสองสามเอ้ยสามสี่ห้าหกไม่มีแบ่งหน่อยแบ่งมาอย่างละครึ่งแบ่งมาช่วยกันเผาให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีสิบสองครับไปสิบสองโอเคเผาเร็วขึ้นนิดนึงก็ยังดีเว้ยมาพี่จะเอาไปทำฐานเบคอนครับน้องพี่อยากได้ฐานเบคอนเป็น netherite ฮะเออเห็นว่าได้เยอะขนาดนี้แม่งเอาไปใช้จริงได้อยู่ประมาณเก้าบล็อกได้แค่เก้าบล็อกนะเก้าบล็อกอ่าได้รู้เรื่องได้แค่เก้าบล็อกอ่ะเดี๋ยวดูดิเราได้เรามีห้า stack ตกฮะตกตายของตกตกดังตกเลยอันนี้ใครดิโอ้ยทำสองถึงสามชั้นทำไปทำไมแค่ชั้นเดียวนี่ก็นี่แค่ชั้นเดียวผมก็ใช้เวลาหาไปหกชั่วโมงแล้วนะดูนะชั้นเดียว <laughs> ชั้นเดียวใช้เวลาหาไปหกชั่วโมงแล้วนะใกล้แล้ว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 เตาเผาก็เผาของฮะใส่ของเข้าไปมันก็เผาฮะ <laughs> โอ้ชุดพิษโอ้ยตีแล้วก็เดนอีกเออใช่สิ อะไรนี่ <laughs> ดูดูมันมาดูมันมาเกไม่ให้ผมเกตูดเหรอไม่เป็นไรก็มันไม่ใช่มันไม่ใช่เตาเผาเราเตาเผาคนอื่นเขาเรามายืมเสร็จยัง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 อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งทุกคน
เดี๋ยวเดียวพี่เดี๋ยวเดียว
อีกสองอันอีกสองอันจะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเว้ยไปไปกันทุกคนและวันนี้เราก็เสร็จสักทีใช่แล้วใช่แล้ว
เรียนแล้วโอ้โห
นี่เอาไปครับเป็น netherite อันเนี้ยเนี่ยดูดิเราได้มาตั้งแบบสามร้อยยี่สิบสี่อันใช่ไหมแล้วดูเราเอามา craft เป็น netherite เหลือกี่ก้อนทองไม่พอนี่หว่ากะทองผิดโอเคนี่เอามาเหลือหกสิบสี่บวกอีกสิบเจ็ดแล้วทำเป็นบล็อกได้เก้าอัน
โอ้
ไปหามาตั้งเยอะแล้วพอดูตอนนี้เหลืออยู่แค่เก้าอัน
โอ้โห
เอาไปสร้างไหนดี เอาสร้างตรงไหนดีเท่ๆ เอาสร้างหน้าโบสถ์แล้วกันนะทุกคน อ่าเท่ๆ ใครอยากมาดูก็แวะมาดูกันได้นะทุกคน ตรงไหนดี แต่ว่ามันขุดช้านะ อ่าวางตรงนี้แล้วกันไปทุกคน <gasps> คุณมาอาบชุดน้องครับ หมดแล้ว กูฟาร์มมาหกชั่วโมง หมดแล้ว
โอ้ my
เนี่ยหกชั่วโมงเราหมดแล้ว
โอ้
เอาล่ะหวังว่าจะไม่มีใครขโมยไปนะทุกคนนะอุ้ยโอ้โหพัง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 
อ๋อ
ผิดพลาดทางเทคนิคน้องไปหนึ่งเฮ้ยอย่าขโมยดิโอเคนี่เซตอ๋อแล้วก็แอคไปงี้แหละใครอยากจะมาแลกสถานะอะไรก็แลกแล้วกันได้แค่วิ่งเร็วกับขุดเร็วหนึ่ง หกชั่วโมงเราจบแล้วฮะนี่คือหกชั่วโมงเราทุกคนจบแล้วส่วนใครบอกว่าขุดเอาไปอัพชุดเกาะโอ้โห ก็เกินไป ชุดเกาะก็อยู่เต็มบ้านนี่เนี่ยดูชุดเกาะดิเนี่ยชุดเกาะอยู่เต็มบ้านเลยน้องเนี่ยเนี่ยเอ้มันมีคนมาขโมยของผมเยอะมากเลยแอบเอาเหล็กลอยด้านล่างเป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดีนี่ไงชุดเกาะเพียบเลยเนี่ยเนี่ยชุดเกาะ netherite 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 ยังเหลือเวลาไปลงดันกันเออทำไปทำไมแต่ไปเพื่ออะไรโอเคเสร็จแล้ว นี่อันนี้คือเราอันนี้คือเราอันนี้คือเราหกชั่วโมงของเราส่วนอันคนนี้อันคนนี้ยี่สิบชั่วโมงเออคนละ part ต้องไปอีก part หนึ่งส่วนคนนี้ยี่สิบชั่วโมงตั้งแต่เริ่มฟาร์มของดูดิที่ขุดเขายังเป็นที่ขุดที่ขุดหินเขาเริ่มฟาร์มของจน full netherite นี่จนเขา full netherite ดูข้างหลังดิ ยี่สิบชั่วโมงของเขาและหกชั่วโมงของเรามันไม่เหมือนกันว่ะดูดูดิ ดูเขามีปั๊บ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 โอ้นั่นของเขาฮะส่วนของเราก็ได้แค่นี้โอเค